สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แต่บางคนก็บอกว่ายากจริง ใจรักสักอย่างไม่ยากหรอก ขอให้รู้ว่าเราจะทำอะไรนะ อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเรากินเองนะครับ ถ้าเรากินแล้วมันได้ก็แสดงว่าทุกคนต้องกินแล้วอร่อย ใช่ไหม แล้วผมก็ไม่ได้ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับ พอดีวันนี้หยุดอยู่บ้าน เจอในตู้เย็นมีไก่ ไก่เหนียว เหนียวเหนียว ไก่เหนียวเหนียว ไม่รู้จะทำอะไร เอ่อ วันนี้เมื่อเช้าก็ไปเจอมะพร้าวนะครับ วันนี้จะมาทำไก่มะพร้าว อืม นะ อย่ารู้เลยดิ ไก่มะพร้าวทำยังไงนะครับ อดทนดูให้มันจบนะ อย่ากดหนีนะ รักกันจริง อย่ากดหนีนะจ๊ะ ครับผม เดี๋ยวดูเลยว่ามีอะไรนะ ตามผมมา เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตามมาเลย มาเพื่อนๆมาดูกันว่ามีอะไรนะครับ อ่ะขัดมะพร้าว ขัดไม่ได้คือมะพร้าวนะครับ มะพร้าวแก่นะ เดี๋ยวเราปาดมันก่อน ปาดมัน เอาน้ำมันออกนะครับ เครื่องจะมีหอมแดง หอมแดงผักชี แล้วก็พริกไทย โอ้ แสงมันส่องเนาะ แล้วก็มีตะไคร้ มีใบมะกรูด มีกระเทียมนะครับ เดี๋ยวต้องตำใส่ด้วยกัน ไก่ ไก่เหลืองเหลือเกิน เหนียวเหนียวดูท่าทางนะ น่าจะเหนียวนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมต้องไปสับมันก่อน สับเสร็จล้างเสร็จ ตามเครื่องนะครับ ตามเครื่อง แล้วก็หมัก อ่า หมักนี่สำคัญ เราต้องหมักด้วยน้ำมะพร้าว รสชาติก็มีคนอพวกนี้แหละนะ น้ำตาลนะครับ แต่อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะ ดูที่ว่าน้ำมะพร้าวมันหวานหรือเปล่า อ่า มันก็ปรุงด้วย น้ำปลาซีอิ๊วขาว พวกเกลือพวกนี้แหละเนาะ เดี๋ยวสับไก่ก่อนนะครับ สับไม่ต้องชิ้นใหญ่มาก ดูท่าทางน่าจะเหนียวนะครับ อ่ะ ไก่สับละ ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเหนียวเนาะ ถ้าชิ้นใหญ่เกินไป มันก็ยากสุกยากนิดนึงนะ อันนี้เป็นไก่ตัวผู้นะ มันมีหงอน น่าจะเป็นไก่เจ้แบบไก่แก่ แต่เหลืองเพราะอะไรผมไม่แน่ใจนะ มันเหมือนไก่ ไหหลำอ่ะ นะ บ้านผมนี่เลี้ยงด้วยข้าวโพด เพราะฉะนั้นหนังมันออกมาเนี่ย มันก็จะเหลืองแบบนี้เลย นะครับ อ่า เราล้างให้น้ำมันใสๆนะ พวกปอดเลย พวกอะไรล้างให้เสร็จ ล้างให้หมดเนี่ย พวกเนี้ย นะครับ ต้องล้างให้ออกให้หมดนะ อ่า เพราะเรากินเอง หรือทำให้ใครกินก็เหมือนกัน ความสะอาดต้องมาก่อน นะครับ เดี๋ยวล้างให้สะอาดก่อน อ่า เพื่อนๆเห็นไหมฮะ น้ำล้างจนใสอย่างนี้นะครับผม อ่า แล้วแต่ทีนี้เราก็ เสด็จน้ำ นะครับ เอา ตะกร้ามาใส่น้ำ อ่า กรองน้ำออก ไม่ได้ใส่น้ำขอโทษ เพราะเดี๋ยวเราต้องปรุง เราต้องหมัก นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ในตะกร้า อืม นะ ให้น้ำมันแห้ง โอเค เดี๋ยวค่อยมาหมัก นะครับ อ่า เอาเพื่อนๆดูว่าเฉาะยังไงนะ อันนี้เฉาะแล้ว ยังไม่สวยไม่เป็นไรเนาะ เราเฉาะนี่ เอา ถ้ามีเลื่อย เราก็เลื่อย เอาไม่มีก็เอามีดที่แข็งๆนะครับ นะ เฉาะมัน แต่ต้องบอกนะ ระวังมือนะครับผม อ่า มันมีมะพร้าวอ่อน มะพร้าวแก่ อ่า นี่กำลังจะแก่แล้ว นะ เฉาะมัน อย่างที่บอกนะฮะ ต้องระวังมือนะครับผม อ่า มันเด้งนะฮะ อ่า ก็อย่างที่บอกแล้วจะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายเนาะ ยากก็ไม่ไม่ไม่ยาก เออ นะครับ นี่นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เคาะมันหน่อย นะ ทั้งที่เราเฉาะเดี๋ยวเนี่ย มาได้ยินเสียงแล้ว มันเริ่มแตกแล้วนะ อ่า นะ มันจะเริ่มแตกแล้ว นะ เออ เฉาะอีก นะครับ อืม อ่า แต่ว่าผมบอกเลยนะ ต้องระวังมือนะครับ ระวังมือมากๆ เห็นไหม อ่า มันได้ ได้ไอ้นี่ละ เดี๋ยวผมเทน้ำออกก่อน อ่า ผมเอาน้ำออกแล้ว นะครับ นี่ อ่ะ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ขอบขอบตรงนี้นะ ต้องทำความสะอาดนะ บางทีมันสกปรกมันมีกลิ่นเนาะ เดี๋ยวเราต้องปอก ถ้ามีไฟเผามันเลย ก็ยิ่งเร็วนะครับ เผาให้มันเกลี้ยงๆนะครับ อันนี้การปอกมะพร้าวนะ อ่า เดี๋ยวเราตำเครื่องก่อน เมื่อกี้เห็นไหมที่ตะไคร้กับ ใบมะกรูดนะครับ ที่เราหั่นไว้เพราะอะไร หั่นไว้จะได้ตำ ตำง่ายนะ แต่สองอย่างนี้เราตำก่อน นะครับ ตำให้ละเอียดเลย แล้วค่อยใส่เครื่องอย่างอื่นตามไป ตำให้ละเอียดกว่านี้ ก็ละเอียดพอ เดี๋ยวเราตามเพิ่มอีก รากผักชีลงก่อน นะ หั่นเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนทุกครั้งที่ตำเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้นะนะ แล้วก็รากผักชีพริกไทย ลงไปตำก่อนนะ อืม ตำให้แหลกละก็ใส่กระเทียม ถ้าเอาเครื่องปั่นปั่นมันไม่หอมนะอืมแล้วก็ตามด้วย หอมแดง หอมแดงเราหั่นมันก่อน เพราะว่าจะได้ละเอียดง่าย แต่ถ้าเราใส่ทั้งหัวเนี่ยมันจะ ตามละเอียดยากนะครับ มีความละเอียดนิดนึง นะครับ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งกดหนีนะจ๊ะ อดทนนิดนึงดูความอร่อยของอร่อยต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ อันนี้ก็ชอบทำกินในบ้านอยู่เรื่อยๆ นะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าไก่เป็นตัวเนี่ยลำบากคุณก็เอาน่องไก่ก็ได้แต่ว่าน่องไก่เนี่ยจะมันจะรสชาติไม่ดีเท่ากับ ไก่ไก่เป็นตัวไก่แก่หน่อยเพราะว่า รสชาติมันแตกต่างนะครับ อ่า แต่อันนั้นจะสุกเร็วนึ่งครึ่งชั่วโมงก็นิ่มหมดแล้ว แต่ความรสชาติไก่เนี่ยมันจะสู้ไก่ ไก่เหนียวหรือไก่บ้านหรือไก่อะไรที่เป็นตัวนะ ยกเว้นเป็นไก่ ไข่แบบไก่อ้วนอย่างนั้นนะไม่อร่อย ต้องไก่ผอมๆหน่อยติดกระดูกเหมือนกับไก่บ้านนะฮะ อ่าอย่างนั้นอร่อย นะครับอ่าอย่างนี้ก็ตำตายจนตำให้จนละเอียด นะครับ อ่าเรา เราหมักเลยนะครับเครื่องที่เราตำเมื่อกี้ อ่าอ่า ตำละเอียด ผงปรุงรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะ อืม ใครอยากใส่ชูรสก็ใส่ นะครับ แล้วก็ปรุงด้วยเกลือเกลือป่น นะครับ อืม เดี๋ยวปรุงด้วยน้ำมันหอย แต่ไม่เป็นไร ถ้าจะจืดหน่อยเดี๋ยวเรามีน้ำจิ้มเราตำน้ำจิ้มด้วย นะครับ ครับ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเราก็ คนให้มันเข้ากัน นะครับ อ่า อืมคนให้มันเข้ากันนะครับ อ่า ถ้ากลัวมันอ่าใช้ตะหลิวใช้อะไรคนไม่ไม่ไม่เข้าก็ใช้มือเลยก็ได้นะฮะ อ่าใช้มือเลยก็ได้ นะครับจะได้บีบรสชาติมันเข้าไป คนให้มันเท่ากันหมดเลยตอนนี้ แล้วก็อันนี้น้ำมะพร้าวนะฮะผมเมื่อกี้ที่ใส่แล้วใส่ขวดนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ใส่น้ำเปล่า ที่ผมบอกไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะว่าน้ำมะพร้าวมันหวานอยู่แล้วหอม นะครับอ่า นะอืม นิดหน่อยก็พอ ไม่ต้องเยอะมาก ให้ไก่มันซึม ซึมเข้าไปนะน้ำมะพร้าวซึมเข้าไป อย่างแรกเราต้องเอามะพร้าวไปนึ่งก่อนนะครับ อ่าให้มันอ่ามีกลิ่นออกก่อน นะเราก็จะแยก ไก่ก็จะใส่ถาดนี่ไว้นึ่งนึ่งเหมือนกัน นึ่งก่อนแล้วใกล้ได้แล้วเราก็ใส่ด้วยกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยไก่ถ้าเราใส่ในมะพร้าวเลย มันนึ่งนานเพราะว่าเรานึ่งในบ้านเนาะไม่ใช่นึ่งในโรงแรมหรือภัตตาคารเนี่ย ตัวสตีมเขาใหญ่ มันก็สามารถนึ่งได้เลย นะครับแต่อันนี้เราด้วย ของบ้านเราแก๊สไม่แรงนะครับเราก็ต้องแยกนึ่ง นะจริงๆแล้ว ไก่มะพร้าวเนี่ยอาหารไหหลำมีตัวหนึ่งนะครับผม แต่เขาเอาไปต้มซุปนะครับ อาหารจีนเดี๋ยวนี้ก็มีมะพร้าวตุ๋นยาจีนไก่ ไก่ดำมะพร้าวตุ๋นยาจีนมีเหมือนกัน นะครับ อ่าเพราะว่ามะพร้าวที่ผมรู้มาเนี่ยมามีส่วน บำรุงร่างกาย นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคนแก่คนเฒ่าที่บ้านเขาพูดออกมานะครับว่าเอามาต้มไก่ นะ ตอนที่คนที่ไม่สบายผมไม่แน่ใจนะครับอ่าเขาก็เอามะพร้าว มะพร้าวแก่นี่แหละนะครับ แล้วก็เอาเนื้อมันแล้วก็ซุปน้ำมัน แล้วก็ผสมน้ำไปอีกด้วย นะครับอ่า อันนี้คือความรู้ของผม ถูกไม่ถูกผมไม่แน่ใจแต่ว่าที่บ้าน คนแก่คนเฒ่าเขาทำอย่างนั้น นะครับเดี๋ยวรอ หมักสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราไปนึ่งแต่ตอนนี้เราไปนึ่งมะพร้าวก่อน ผมมาใช้วิธีที่บ้านๆมานะครับ มา หนึ่ง โอเค หนึ่ง ให้ มีกลิ่นก่อน นะครับ อืม ให้กลิ่นมะพร้าวมันออกก่อน เดี๋ยวไก่เราค่อยมานึ่งนะครับ ปิดไว้ก่อน กลิ่นมะพร้าวออกเลยหอมเลย นะ เออผมเอาน้ำมะพร้าวออกแล้วนะครับน้ำน้ำเททิ้ง เออเดี๋ยวจะมีกลิ่น แล้วก็เอานี้ไก่ใส่ นะครับอืม ใส่นึ่ง นะ ก็นึ่งสัก น่าจะชั่วโมงอะนะแล้วครึ่งชั่วโมงมาดูก่อนถ้ามันเริ่มนิ่มแล้วเราก็ใส่ในน้ำมะพร้าวแล้วก็นึ่งใหม่ อีกรอบหนึ่ง นะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกินของอร่อยต้องใจเย็นๆ โอ้ยกลิ่นมาแล้ว นึ่งไปประมาณ ได้ยี่สิบนาที เดี๋ยวดูหน่อย โอ้เสือ สวยเหลือง กินมะพร้าว เมื่อกี้เราใส่น้ำมะพร้าวไง เออดูน้ำนี่มีว่าน้ำ น้ำมีอยู่ว่ะ เออ จะต้องใส่ถ่านนึ่งอีก โอ้หอมหอมหอม อร่อยแน่นอน ต้องใจอดทน โอ้ครบชั่วโมงแล้ว โอ้โอ้ อืมกลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอม ว้าว มาชิมดูก่อนเหนียวอยู่เปล่า เดี๋ยวชิมดูก่อน อืมน่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวใส่มะพร้าวแล้วนึ่งต่อเลย นะอย่างนี้เดี๋ยวใส่มะพร้าวนึ่งต่อ อ่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเรียบร้อย นะครับ อืม ปิดฝา นึ่งอีก อ่ะสัก ครึ่งชั่วโมง นะ เดี๋ยวก็รอกินเลย หอมมาก หอมมะพร้าวเพราะเราใส่น้ำมะพร้าวลงไปด้วย นะครับ เดี๋ยวรอกิน โอ้ เป็นไงดูดิ โอ้โห น่ากินมากเลย กลิ่นหอมมะพร้าว เดี๋ยวก็เครื่องเทศ ไก่ เดี๋ยวสุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว อ๋อได้แล้ว อู้ อุ้ย <laughs> มองไม่เห็นละ โอ้แน่ แน่นอนแน่นอนแน่นอน โอ้ ไก่นี่ประมาณสองชั่วโมงอะนะเดี๋ยวเอาออกก่อน นี่เสร็จแล้วเราก็มาวางบนถ้วยอย่างนี้นะจ๊ะ อืม น้ำจิ้มของเราคือน้ำจิ้มสามรสนะครับหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ แต่ความพิเศษเนี่ยผมได้ใส่ อ่าใบมะกรูดลงไปด้วย นะ นะครับน้ำจิ้มเนี่ย นะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเนี่ยหอมมากเลย หอมคือใบมะกรูดเวลาจิ้มกับซีฟู้ดหรืออะไรก็ได้นะ อันนี้คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวให้ อ่าไม่ต้องให้ผมชิมผมให้คนอื่นชิมดูก่อน ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวสักพักตอนนี้แหละเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญลองชิมดู นี่ นี่เจ๊น้องแมว อย่าเพิ่งใส่น้ำจิ้มนะเจ๊น้องลองชิมดูก่อนว่ารสชาติแล้วก็น้ำซุปของมันเป็นยังไงมั่ง เหนียวอยู่ไหม
นุ่มค่ะ
นึ่งมาสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไม่เหนียวเลยค่ะ
อืมโอเค
นุ่มลองชิมหนังก่อน
อืม มีกลิ่นเครื่องเทศไหม
กลิ่นเครื่องหอมเลยค่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
ลองชิมดูน้ำซุปมันดิ มันมีซุปอยู่ข้างในนะเนี่ย
อืม
อ่า มีน้ำมะพร้าวลงไปด้วย โอ้โหเสียงดังเลย <laughs> ออกหวานหวานไหม
หวานหวานน้ำมะพร้าวป่ะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมไม่ใส่น้ำตาลเลย อ่าจะมีน้ำมะพร้าวกับอ่า
อ๋อ หอมค่ะ
ไก่ นะครับ
โอ้น้ำซุปอร่อยเลยค่ะ
อืม แล้วน้ำจิ้มลองดูน้ำจิ้ม
ขอซด น้ำจิ้มค่ะ
เออน้ำจิ้มจ้า อืม นี่ น้ำจิ้มของเราพิเศษนะครับ
นุ่มเลยค่ะ
เนาะเมนเมนูนี้น่าแนะนำไหม
แนะนำเลยค่ะ
เออแต่ทำแล้วเหนื่อย
นานเหรอคะ
<laughs> นานนานเพราะว่ามันไก่เหนียวไงเราซื้อไก่เหนียวมามันก็นานนิดนึง
อืม
แต่ก็โอเคเพราะว่าเราต้องการรสชาติของมันเนาะมันก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาไก่น่องไก่อะไรมาทำไก่ธรรมดาไก่ขาวเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยเท่านี้แหละ นะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมนะติดตามนะลองไปทำดู ใช้เวลานิดนึงแต่ก็อร่อยนะครับผมนี่เป็นไงครับ
สุดยอดเลย
ช่วย กด ไลค์ซับตะไคร้ให้ที ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมไปทำดูนะครับผม เจอกัน